อ่านหนังสือแล้วจำไม่ได้สักที คงเป็นปัญหาที่หลายคนคุ้นเคยกันดี สาเหตุที่เราอ่านแล้วจำไม่ได้ เป็นเพราะความจำของเรามี forgetting curve หรือกราฟการลืมนั่นเอง ที่อธิบายว่าเปอร์เซ็นต์ความจำของเราจะลดลงเป็นแบบกราฟ exponential ตามระยะเวลาที่ผ่านไป ยิ่งเวลาผ่านไปเราก็ยิ่งลืมมากขึ้น แล้วทำยังไงเราถึงจะไม่ลืมข้อมูลพวกนี้ และเอาชนะกราฟแห่งการลืมนี้ได้คำตอบคือเราต้องกลับมาทวนซ้ำอีกครั้งค่ะ เคล็ดลับที่มายใช้มาตลอดการเรียนแพทย์ที่ได้ผล และดีต่อความจำของมายมากๆ คือเคล็ดลับที่เรียกว่า space repetition ค่ะ ซึ่งมายเคยเล่าไปนิดหน่อยในวิดีโอ วางแผนอ่านหนังสือยังไงให้ทัน Space repetition มีความหมายตรงตามชื่อเลยค่ะ นั่นคือการทวนเนื้อหาซ้ำ โดยเว้นระยะเวลาห่างออกเป็นช่วงๆนั่นเอง โดยจะปล่อยให้เราลืมข้อมูลบางส่วนไปก่อน แล้วจึงมาทวนซ้ำอีกครั้ง และถ้ากระบวนการทวนซ้ำนั้น ยิ่งทำให้เราดึงข้อมูลออกมาใช้เยอะๆแล้ว เรายิ่งจำได้แม่นมากขึ้น การใช้ space repetition คือทวนหนังสือแล้วเว้นระยะห่างออกไปมากขึ้นเรื่อยๆ เช่นทวนซ้ำพรุ่งนี้ ทวนซ้ำอีกสามวันถัดไป สัปดาห์ถัดไป หรือเดือนถัดไป จะช่วยให้เราสะสมข้อมูลได้มากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้การทวนในครั้งหลังๆ ใช้เวลาน้อยลงกว่าครั้งแรกมาก เมื่อไหร่ที่กราฟ forgetting curve ของเราเริ่มต่ำลง แต่เราทวนใหม่อีกครั้ง มันก็จะกลับไปสู่เหมือนเดิม ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จะช่วยให้เราจำเนื้อหาได้แม่นมากขึ้น แม้แต่ในการเรียนวันเดียวกัน การเรียนรู้สิ่งใหม่ในระยะเวลาที่ห่างกัน เพราะว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าการเรียนรู้ทีเดียวทั้งหมดเลย จากงานวิจัยพบว่าการท่องคำศัพท์โดยเว้นระยะเวลาห่างสักพักก่อนที่จะทวนนั้นทำให้จำคำศัพท์ได้มากที่สุด มีประสิทธิภาพมากกว่าทวนศัพท์ติดๆกันทีเดียว เช่นถ้าเราอ่านหัวข้อไหนตอนเช้า เราก็กลับไปทวนอีกครั้งในตอนบ่าย ส่วนตัวแล้วการใช้เทคนิค space repetition ช่วยทำให้ทวนเนื้อหาจำแม่นขึ้นจริงๆค่ะ แต่ก็ต้องอาศัยความมีวินัยในการทำตามแผนที่ตัวเองตั้งเอาไว้ด้วย space repetition ไม่ได้ใช้ได้แค่กับการเรียนเท่านั้น แต่ยังใช้ได้กับการเรียนรู้ทักษะอื่นๆได้ด้วยนะคะ ยิ่งเรากลับมาทวนซ้ำ เรายิ่งยืดเวลาที่เราจะลืมออกไปได้มากขึ้น เหมือน restart ใหม่เรื่อยๆ ยิ่งเราทวนซ้ำบ่อยๆ ทวนห่างกันมากขึ้นเรื่อยๆ เรายิ่งจำเนื้อหาได้นานและแม่นมากกว่า วิธีหนึ่งที่เราจะใช้เทคนิคนี้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น คือเขียนแผนไปเลยค่ะ ว่าเราจะทวนเนื้อหานี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่ แล้วทำออกมาเป็น checklist จะทำให้เราเห็นภาพและทำตามได้ง่ายกว่า วิธีใช้เทคนิคนี้คือแยกแต่ละวิชาออกมาเขียนเป็นตารางค่ะ แต่ละคอลัมน์ให้กำหนดเลยว่าเราจะทวนวันไหนบ้าง เช่นเขียนวันที่เราเริ่มต้นเรียน ทวนวันถัดไป ทวนสามวันถัดไป สัปดาห์ถัดไป จากนั้นแต่ละบรรทัดให้เขียนหัวข้อหรือ topic ที่เราต้องการจะทวน แล้วก็เช็คตามวันที่เหล่านั้น ซึ่งเทคนิคนี้จะตรงข้ามกับการพยายามอ่านทีเดียวโต้รุ่งคืนก่อนสอบนะคะ แบบนั้นเราอาจจะจำได้ไวแล้วก็ลืมไวด้วยเช่นกัน แต่ถ้าอยากจำให้นานมากขึ้น ต้องใช้เทคนิค space repetition นะคะ แนะนำให้เริ่มต้นทวนเนื้อหาที่เราไม่แม่นมากที่สุดก่อน อาจจะเริ่มต้นอ่านจากหัวข้อสุดท้ายมาก็ได้ค่ะ บางทีถ้าเราเริ่มต้นอ่านตั้งแต่ต้น มันจะเป็นความรู้พื้นฐานที่เรารู้กันอยู่แล้ว ดังนั้นเราควรใช้เวลากับหัวข้อที่เรายังไม่แม่นมากกว่า ไม่จำเป็นต้องจำ topic นั้นให้ได้ทั้งหมดก่อนที่จะทวน topic ถัดไปนะคะ บางคนคิดว่าจะทวน topic นี้ให้แม่นๆก่อน จะยังไม่ยอมทวน topic อื่น พอทวน topic นี้แม่นแล้ว พอไปเรียนเนื้อหาใหม่ก็ลืมเนื้อหาเก่าซะแล้ว แถมอาจจะทำให้เราใช้เวลามากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย เพราะเนื้อหาส่วนใหญ่ ก็ออกเพียงแค่ concept หลักที่เราต้องรู้ใน topic นั้น อาจไม่ถึงขั้นต้องรู้รายละเอียดทั้งหมด แต่เราต้องเข้าใจทุกประเด็นหลักของ topic นั้นที่จะออกสอบ ดังนั้นแนะนำให้ทวนเนื้อหาหลายๆ topic ไปเลยนะคะ เช่นทวนเนื้อหานี้สัก ยี่สิบ นาที แล้วสลับไปทวน topic อื่นอีกทีนี้ในระหว่างทวนหนังสือ เราควรจะทวนโดยใช้เทคนิค Active Recall ซึ่งเป็นการพยายาม retrieve ข้อมูล หรือดึงข้อมูลที่เราต้องการเรียนออกมาใช้ให้ได้นั่นเอง เราจะทวนยังไงให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด จากที่เคยพูดถึงเรื่อง Active Recall ในวิดีโอ เรียนน้อยกว่าแต่ฉลาดกว่า เป็นการดึงข้อมูลที่เราจำมาใช้แบบ Active เช่นการ quiz ตัวเอง หรือการทำข้อสอบที่เป็นการพยายามดึงเนื้อหาที่เราเรียนออกมาใช้ ยิ่งเราพยายามดึงออกมาใช้มากเท่าไหร่ เรายิ่งจำได้แม่นมากขึ้น อย่างที่เคยเล่าไปในสอบหมอต้องเรียนพิเศษไหมมายได้พูดถึงว่าการฝึกทำข้อสอบเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆที่ช่วยให้มายทำตามเป้าหมายทางการเรียนได้สำเร็จ จากงานวิจัยของคุณจอห์น ดันลอสกี้ ปี สองพันสิบสาม พบว่าเมื่อเปรียบเทียบเทคนิคการเรียนวิธีต่างๆแล้ว การทำสรุป ไฮไลท์ จำตัวย่อ จะเป็นภาพ และอ่านซ้ำนั้นมีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างน้อย หรือจะได้ผลในบางสถานการณ์เท่านั้น เช่นการจำเป็นตัวย่อนั้นบางครั้งอาจจะนำไปใช้ได้จริงยากนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ทุกเนื้อหาที่จะสามารถนำมาเป็นตัวย่อได้ทั้งหมด วิธีการอ่านซ้ำและไฮไลท์เองก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพเสมอไป งานวิจัยนี้จึงแนะนำให้ใช้เทคนิคแบบอื่นแทน เช่นการทำข้อสอบ จากงานวิจัยพบว่าการฝึกทำข้อสอบนั้นจะเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการเรียนเนื้อหาแบบไหนก็ตาม ซึ่งจากการทดสอบแล้วไม่ให้กลุ่มนักเรียนที่ทำข้อสอบหลังจากเรียนจบ เพราะว่าประสิทธิภาพในการเรียนนั้นเพิ่มสูงขึ้นประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับการเรียนที่ยังไม่มีการทำข้อสอบนอกจากนี้ยังมีงานวิจัยอื่นๆ ที่พบว่าการทวนด้วย Active Recall มีประสิทธิภาพมากกว่าการอ่านทวนซ้ำ หรือทำ mind map เพียงอย่างเดียว การทำ Active Recall คือการที่เราพยายามนำเนื้อหาที่เราได้เรียนมาใช้จริงด้วยการพยายามคิดและ apply กับโจทย์ โดยการฝึกทำข้อสอบหรือเทคนิคอื่นๆ อย่างเช่น เทคนิค Feynman ที่สามารถช่วยเรื่องของ Active Recall ได้นะคะ คือหลังจากเรียนเนื้อหาแล้วให้เราปิดหนังสือ พยายามอธิบายเนื้อหานั้นตามที่ตัวเองเข้าใจ อาจจะอธิบายให้คนอื่นฟัง เขียนสรุปออกมาในภาษาของตัวเอง หรือเขียนเป็นแผนภาพให้เราเข้าใจได้ง่ายๆ ไม่ใช่แค่การลอกโน้ตจากหนังสือเลยตรงๆ จากนั้นจึงค่อยเปิดหนังสือเช็คอีกทีนึงว่าเราเข้าใจถูกครบถ้วนหรือเปล่า เพื่อนของมายที่เรียนเก่งมากๆ มีอีกเทคนิคนึงนะคะ ก็คือตั้งคำถาม ตั้งโจทย์ขึ้นมาเองเลยค่ะ เพื่อนมายใช้วิธีตั้งโจทย์แบบ เอ็ม ซี คิว หรือข้อสอบกากบาทมาถามเพื่อนๆ ซึ่งยากมาก แถมหลอกเยอะกว่าอาจารย์อีกค่ะ แต่มายคิดว่าการที่จะคิดโจทย์ออกมาได้แบบนี้ ต้องอาศัยความเข้าใจเนื้อหามากระดับหนึ่งเลยทีเดียว และเพื่อนเขาก็จะอธิบายและเฉลยให้ แต่เราก็อาจจะใช้วิธีนี้ไปตั้งคำถามรีวิวกับตัวเองได้ อาจจะไม่ต้องถึงขั้นตั้งคำถามแบบ เอ็ม ซี คิว ก็ได้นะคะ แต่ให้เรารีวิวเนื้อหาบทนี้ดูว่าจุดประสงค์ของเขาต้องการให้เรารู้อะไรบ้าง ลอง quiz ตัวเองตามจุดประสงค์เหล่านั้น แล้วดูว่าเราสามารถตอบคำถามได้ครบหรือเปล่า อีกวิธีหนึ่งที่มายชอบใช้ในการเรียนภาษา คือการใช้ flashcards ค่ะ แอปที่นิยมมากคือ Anki Card ข้อดีคือถ้าเรารู้สึกว่าจำไม่ค่อยได้ เราสามารถกำหนดให้แอปโชว์คำศัพท์นี้อีกครั้ง หลังจากผ่านไป สิบ นาที หรือถ้าเราพอจำได้แล้ว เราก็กำหนดว่าให้เราทวนอีกครั้งหลังผ่านไป หนึ่ง วัน ซึ่งช่วยในเรื่องของ Space Repetition ได้ดีมาก สามารถใช้งานในเว็บไซต์ได้ฟรีนะคะ แต่ถ้าเป็นแอปพลิเคชันบน iOS ราคาจะอยู่ที่ เจ็ด ร้อยสี่สิบเก้า บาทค่ะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอเลยนะคะ แต่ไม่ใช่ทุกเนื้อหาที่เรียนจะเอามาใส่ใน flashcard หมดเลย เราควรดูด้วยว่าเนื้อหาแบบไหน ที่เราจำเป็นต้องใช้ flashcard จริงๆ หรือเปล่า ยิ่งเราทดสอบตัวเองมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งจำเนื้อหาได้แม่นมากขึ้น การทดสอบตัวเองแม้เพียงครั้งเดียว อาจจะคุ้มค่ามากกว่าการอ่านทวนซ้ำอย่างเดียว สี่ ครั้ง บางคนอาจจะสงสัยว่าถ้ายังไม่ได้เรียน แล้วจะทำข้อสอบเลยได้ยังไง คุณเดวิดแอปสตาร์ได้ให้เหตุผลว่าการทำข้อสอบนั้นมีประโยชน์อย่างมาก แม้แต่ก่อนเรียนเนื้อหา เพราะมันช่วยให้สมองเราได้รู้ว่าเราจำเป็นต้องรู้อะไรบ้าง แถมถ้าเราทำผิดเรายิ่งจำมันได้แม่นมากขึ้น ซึ่งตอนสอบเข้ามหาลัย ส่วนใหญ่มาก็จะใช้วิธีเรียนจากการทำข้อสอบไปเลยค่ะ ซึ่งมายคิดว่าเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพและคุ้มเวลามากที่สุดเลยนะคะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งอย่ามัวแต่ท่องจำเนื้อหาเพียงอย่างเดียวนะคะ เราต้องเข้าใจมันด้วย ยิ่งเราเข้าใจมันมากเท่าไหร่ เรายิ่งพึ่งพาความจำน้อยลง หลายครั้งที่มายเองก็จำเนื้อหาไม่ได้ แต่อาศัยหลักการที่เราเข้าใจอยู่แล้วมา apply ก็ช่วยได้เยอะมากเลยค่ะ การที่เราเข้าใจเนื้อหานั้นแสดงว่าเราต้องสามารถอธิบายหัวข้อเหล่านั้น ให้เพื่อนของเราเข้าใจได้ตามหลักการของเทคนิค Feynman นั่นเอง สรุปแล้วการทวนหนังสือให้จำได้แม่นมากขึ้น ควรทวนโดยใช้เทคนิค Space Repetition คือทวนแล้วเว้นช่วงระยะเวลาห่างออกไปมากขึ้นเรื่อยๆ เช่นวันต่อไป สาม วันถัดไป สัปดาห์ถัดไป หรือเดือนถัดไป เทคนิค Active Recall คือทวนโดยที่ให้เราพยายามระลึกถึงข้อมูลด้วยตัวเอง ไม่ใช่แค่การอ่านโน้ต หรืออ่านตรงที่ไฮไลท์เฉยๆ และที่สำคัญเรียนด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่แค่ท่องจำเพียงอย่างเดียว หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่มาจะได้มาแชร์ข้อมูลดีๆแบบนี้อีกนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ